เรียนตรงนี้ครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้มีจิตใจที่รักประชาธิปไตย ของแม่สอดที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะ เป็นพวกเดียวท่านอาจารย์รัตดาวันนะครับ เลยอยากจะเล่าสักนิดว่าผมนี่ก็เป็นคนทางเหนือเหมือนกันนะครับ ผมมาอยู่เชียงใหม่3 ปี มีเมียเป็นคนลำพูนฮะ คงเป็นพวกเดียวกันได้นะครับ ครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับวันนี้ผมก็ได้รับภาระมอบหมายจาก ท่านผู้ดำเนินการเนี่ยนะครับ ให้ผมมาพูดถึงประชาธิปไตย สู่รากหญ้า ท่านที่เคารพครับ ถ้าประชาธิปไตยหรือคนรากหญ้า ไม่เข้าถึงประชาธิปไตยแล้วเนี่ย บ้านเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็ผมอยากจะกราบเรียนว่า โลกเราเนี่ย หรือบ้านเมืองหลายแห่งในประเทศของเราหรือทั่วโลกเราเนี่ย มันมีการปกครองชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้น คือการปกครองที่เอาคนดีมีความรู้ที่เรียกว่าคนดีมีความรู้คนเป็นคุณธรรมคนที่เป็นผู้พิพากษาคนที่เป็นเศรษฐีมีเงินมีความรู้สูงระดับถ้าเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าระดับด็อกเตอร์นะครับเข้าไปรวมชุมนุมกันเป็นรัฐบาล อำนาจของคนพวกนี้ อย่างที่น้องที่คนทั้งหลายเห็นดูหนังใน โบราณของโรมันเนี่ย จะเห็นผู้ปกครองก็อยู่ในสภาแต่งตัวขาวๆ ผู้เหล่านี้เป็นนายพลก็มี การปกครองเรื่องนี้ประชาชนทั่วไปไม่จะอยู่ชั้นล่างเลยก็เป็นเข้าเป็นบ่าวเป็นไพร่เป็นไพร่เลยครับ การปกครองอย่างนี้แหละเป็นอธิปไตยของคนชั้นสูงเขาเรียกว่าอภิชนาธิปไตย ถ้าดูกันในเรื่องบ้านเมืองของเรานะในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด คนจะอยากใหญ่โต ก็ต้องไปเป็นทหาร หรือเราดูเรื่องขุนศึกอย่างนี้ หรือบางทีก็เข้าไปอยู่ในพระเป็นลูกศิษย์พระก็เข้าไปอยู่ในรั้วในวังก็เป็นใหญ่เป็นโตได้ อภิชนาธิปไตยนี่ได้ปกครองบ้านเมืองเรามาตลอดหรือบางทีเราเรียกว่าอมาตยาธิปไตย เป็นมาตลอดเลยครับ ซ่อนเร้นอยู่ตลอดเวลาบ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี2475แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ ยังเป็นอยู่ ครอบคลุมพี่น้องประชาชนอยู่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ครับ แต่ถ้าการปกครองประชาธิปไตยอ่ะนั่นคืออำนาจอยู่ที่พี่น้องประชาชนอยู่ที่พวกเรา แสดงเห็นยังไงอ่ะ แสดงเห็นว่าเราต้องเป็นเจ้าของสสของเรา หลายท่านก็พูดแล้วไงเราต้องเลือกสสซึ่งเป็นของของเราเพราะอำนาจเป็นของเราสสเป็นของเราแล้วเนี่ยก็ต้องทำเพื่อเรา ไปเป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลเพื่อเรา ต้องให้เรา เพราะเงินทองเนี่ยอำนาจของเราอยู่ที่ว่าเราจะใช้เงินก็ต้องใช้เงินของเราเพราะเราเสียภาษีอากร นี่เป็นอำนาจของเราเพราะถ้านอกจากนี้ไปถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของอำนาจของเราเนี่ยไม่เรียกว่าประชาธิปไตยหรอกครับ มันก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นเผด็จการอะไรหรือเป็นอภิชนาธิปไตยหรืออมาตยาธิปไตย แต่ถ้าอยู่ที่อำนาจของเรา จึงเรียกว่าประชาธิปไตย เราแสดงอำนาจของเราออกไปได้อย่างไรล่ะ เราต้องคุมให้ได้ครับ คุมรัฐบาลของเราให้ได้ ใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลคุมให้ได้คุมเงินของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นในรัฐธรรมนูญทุกฉบับจะเขียนไว้ว่า การเมืองเนี่ยมันมีภาคประชาชนด้วยภาครัฐภาคประชาชนนะก็จะสนับสนุนเรามี ความเข้าไปยุ่งเกี่ยวการปกครองของประเทศต้องไปควบคุมอำนาจแห่งรัฐต้องไปควบคุมเศรษฐกิจสังคมทุกสิ่งทุกอย่างได้ นี่เรียกการเมืองภาคประชาธิปไตย อย่างตัวอย่างที่ท่านที่เขาทั้งหลายที่เข้ามาในที่นี้จะเป็นสภาสตรีเสียสตรีจะเป็น หมู่เสื้อแดงหมู่บ้านประชาธิปไตยหมู่บ้านหรือกลุ่ม เครือข่าย ที่เรียนหนังสือเรียนประชาธิปไตยแล้วไปขยายเครือข่ายอย่างนี้ อันนี้เป็นการเมืองภาคประชาชน การเมืองภาคประชาชนที่มีความสำคัญมาก ขณะนี้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตัวขึ้นมาก แต่ละปีแต่ละปีพี่น้องจะเห็นว่า ผิดกับทุกๆปีอย่างปีนี้วันที่24มิถุนายนจะเป็นวันชาติเดิมเป็นวัน ที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมีความตื่นเต้นอย่างมาก มีกระแสกระตัวอย่างมากมาย มีการประชุมมีการอะไรมากมายครับ เอาพี่น้องครับ เพื่อความเข้าใจในเรื่องนี้ พวกเราเนี่ยมีความสำคัญมาก ในการที่ขยายเครือข่ายไปสู่รากหญ้าอย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่แรกแล้ว พวกเราจึงมีความหมายความสำคัญที่ต้องมาขยายนั้น เมื่อมันขยายอย่างนั้นท่านทั้งหลายก็ต้องทำความเข้าใจเสียก่อนว่า เราจะทำอย่างไรล่ะ ให้บ้านเมืองเราเป็นประชาธิปไตยที่แท้ๆที่จริงเนี่ย ไม่เป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจ โครงสร้างสั้นๆนะก่อนว่า เราเป็นประชาธิปไตยที่แท้ๆแล้วก็บ้านเรามันเป็นยังไงคือเปรียบเทียบให้ดูชัดเจนออกไป พี่น้องครับ หลังจากที่เราเลือกผู้แทนเข้าไปแล้วเนี่ยในหลักประชาธิปไตยเนี่ยในโครงสร้างเขาก็จะแบ่งอำนาจ แบ่งส่วน ของผู้ที่เลือกตั้งขึ้นไปเนี่ยเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งไปทำงานออกกฎหมายอยู่ในสภา เรียกว่านิติบัญญัติ คือผู้แทนราษฎรนั่นแหละที่เราเลือกขึ้นไปละ ทีนี้นิติบัญญัติเนี่ยมันไม่ใช่ออกกฎหมายอย่างเดียวนะครับ อำนาจที่เราประชาชนเนี่ยเขาให้เขาไปเนี่ยเป็นอำนาจที่สูงสุดมาก ไม่ใช่ออกกฎหมายอย่างเดียว บางที คนที่เรียนอย่างนี้มาก็มาบอกเราว่าผู้แทนเนี่ยนะมันไปออกกฎหมายอย่างเดียว ที่เกียจเดือนเดือนหนึ่งวันวันนึงทำงานอาทิตย์หนึ่งแค่2 วัน 3 วัน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก่อนผมจะเป็นผู้แทนราษฎร ผมเป็นข้าราชการมาก่อน ผมเป็นข้าราชการเป็นหมอเป็นผู้จัดการโรงพยาบาล10 ปีเป็นข้าราชการกระทรวงสุข20 ปี แล้วก็เป็นข้าราชการชนิดที่ว่าหนีออกมาเพื่อสมัครผู้แทนไม่ใช่ ผมมาเล่นการเมืองเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าให้ลาออกมาประสมัครเป็นผู้แทนซะ ผมเป็นข้าราชการที่ได้รับรางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่อนข้างจะมากมาย ไม่ใช่หนีออกมาเพื่อดังอยากเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถจะเปรียบเทียบได้ว่าในเรื่องของการรักษาการประจำกับผู้แทนราษฎรเนี่ย มันก็ มีอะไรที่คล้ายๆกันและต่างกัน ฐานะในนักการเมืองไปการเมืองข้าราชการประจำนะครับ เอาละครับ นิติบัญญัติเนี่ยนอกจากออกกฎหมายแล้วยังควบคุมเรื่องการบริหารแผ่นดินด้วยนะครับ คือผู้ว่ามีอำนาจในการทำให้ประชาชนได้มีความสุข ประชาชนทะเลาะกันก็เป็นเรื่องหน้าที่ผู้แทนเหมือนกันก็เกิดความเดือดร้อนแหละ หรือประชาชนไปหา ราชการไปตรวจราชการไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลหมอไม่มาดู หรือไปอำเภอไปขอบัตรประจำตัวทางอำเภอไม่ทำให้ช้าบอกว่างบประมาณไม่ดีเป็นหน้าที่ของผู้แทนตรงนั้นนะฮะคือดูแลในเรื่องของ ควบคุมและการบริหารแผ่นดิน นี่เป็นเรื่องนิติบัญญัตินะครับในทฤษฎีของจริงๆเป็นอย่างนั้นและในเมืองไทยผู้แทนเราก็ทำงานอย่างนั้น ตั้งแต่เรามีผู้แทนราษฎรมาเนี่ยการขยายตัวพี่น้องประชาชนได้ขยายไปมากความเจริญสมัยก่อนโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลอำเภอไม่มีครับโรงพยาบาลตำบลไม่มีหรอกครับ มีเฉพาะโรงพยาบาลจังหวัด นะครับแต่เมื่อมีผู้แทนราษฎรมีสสมีก็ขยายออกไปมีการขยายตัวไปสู่การเมืองท้องถิ่นมีอบตอบจเทศบาลอีกมากมายนี่เป็นลักษณะที่แท้ๆของประชาธิปไตยของบ้านเราด้วยนะครับ ส่วนที่สอง เป็นส่วนที่เป็นบริหารราชการแผ่นดินนั่นหมายความว่ามันเป็นรัฐบาลไงสสที่เลือกไปส่วนหนึ่งก็เป็นรัฐบาลจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นรัฐมนตรี ขณะนี้ก็มี36ท่าน นะครับ อันนี้ชัดเจนครับเป็นประชาธิปไตยชัดเจนแต่ว่า บ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่แปลก ฝ่ายที่เป็นอมาตยาธิปไตยหรือฝ่ายที่เป็นเผด็จการอภิชนาธิปไตยหรือเผด็จการของคนชั้นสูงเนี่ยนะ ยังควบคุมอยู่ตลอดเวลา ควบคุมยังไงรู้ไหม ขณะนี้ถึงแม้เรามีฝ่ายบริหารเป็นรัฐบาลนะครับแต่มีรัฐบาลซ้อนรัฐบาลตลอดเวลานะครับ ซ้อนยังไง ซ้อนยังไงครับ หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475เนี่ยนะครับ เราไม่มีคำว่าองคมนตรีนะครับ พอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับแรก ออกมามีอภิรัฐมนตรี แก้ไขรัฐธรรมนูญอีกมีองคมนตรี9คน แล้วก็มา15คน แล้วก็มา19คน องคมนตรีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆองคมนตรีเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยเขียนว่าเป็นที่ปรึกษาขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ แต่โดยข้อเท็จจริง มากกว่านั้น เป็นเหมือนรัฐบาลซ้อนรัฐบาลจริงๆแต่ผมยกตัวอย่างเอาตัวอย่างที่หนึ่ง สมัยท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะตั้ง ผู้บัญชาการทหาร รัฐมนตรีกลาโหมในขณะนั้นก็บอกว่าเอ๊ะท่านนายก ทำไมไม่ไปพบป๋าสักทีนึงในฐานะที่ป๋าเป็นประธานองคมนตรี ท่านนายกก็เลยบอกว่า เมืองไทยเรานี่มีนายกสองคนหรือไง นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ป๋าโกรธมากครับ แล้วก็เป็นเหตุซึ่งต่อมาก็ทำให้เกิดการรัฐประหาร ยึดอำนาจ นี่ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองครับ รัฐบาลสมัยพลังประชาชนเป็นรัฐบาลมีท่านสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นรองหัวหน้าพรรคครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับผบ.ตร.ซึ่ง ท่านจะต้องถูกพักถูกย้าย เพราะมีเรื่องที่หนึ่งหมิ่นพระบรมราชานุภาพสองเรื่องการมีปัญหาอยู่เรื่องปัญหาบางอย่าง ที่เกี่ยวกับการคอร์รัปชัน ท่านเสนอเรื่องไปย้ายไม่ได้ครับ2 เดือนก็แล้ว ผมก็เรียนท่านสมัครว่าเอ๊ะท่านก็ ไปกราบบังคมทูลเลยสิครับเอาเรื่องเข้าไปท่าน ก็ทำได้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็ทำให้บริหารงานของตำรวจเรียบร้อย นี่เราจะเห็นว่าของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอด แต่ทำไมเราแก้ไม่ได้ครับ แก้ไม่ได้เพราะว่า ความรู้ของพี่น้องประชาชนในระดับรากหญ้าอย่างน้อย อย่างน้อย แต่ก็ยังดีกว่า เมื่อ5 ปีที่แล้วครับ ทำไมเราเมื่อน้อยแล้วเราแก้ไม่ได้เราเลือกตั้งเยอะแยะเลยเราได้สสตั้ง265 เสียงเราเป็นรัฐบาลพี่น้องประชาชนมากมายเสื้อแดงเสื้อแดงมากมายกลุ่มสตรีมากมายเราแก้ไม่ได้หรือ แก้ได้เหมือนกันแต่ต้องผ่านตลาด นะครับ เรื่องอย่างนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่า เราได้ถูก ควบคุม เราได้ถูกล้อมกรอบ ด้วยอำนาจต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอำนาจที่ไม่ได้เขียนในรัฐธรรมนูญเลย ไม่ได้เขียนเป็นกฎหมายเลย ซึ่งอำนาจอะไรนั้นก็ว่ากันไปอันที่สาม เมื่อกี้เรามีนิติบัญญัติแล้ว เรามีบริหารแล้วเรามีตุลาการ ตุลาการคือผู้พิพากษาเนี่ยมีอำนาจมากนะครับ อำนาจตามกฎหมายมากมายในการตัดสินความธรรมดาก็ตัดสินความปกตินี่แหละ แต่การตัดความเอาแค่การตัดสินความ เมื่อโดยมากเป็นพวกประชาชนก็เกิดความกันเกิดกับรัฐบ้างเกิดด้วยกันบ้าง แต่ผู้พิพากษาประเทศของเราเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ กับประชาชน จึงไม่ได้รู้เรื่องประชาชนเลย ไม่เข้าใจจิตใจของพี่น้องประชาชน นั่นคือไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยเพราะกลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มอภิญญาธิปไตยกลุ่มอำมาตย์เหมือนกัน เขาไม่เข้าใจประชาธิปไตยผมอยากเรียนอีกสักนิดว่ากลุ่มอำมาตย์สูงนี่มีความรู้สูงมีฉลาดเป็นด็อกเตอร์ปริญญาบางคนตกเป็นองคมนตรีบางคนก็เป็นนายกรัฐมนตรีบางคนก็เป็นรัฐมนตรีมาแล้วบางคนเคยเป็นสสเคยเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอำมาตย์ใหญ่ทีนี้มันมีข้อแตกต่างกับลักษณะของคนที่เป็นประชาธิปไตยครับอำมาตย์พวกนี้มีความรู้มากแต่เขาไม่เห็นหัวไม่เห็นอำนาจของประชาธิปไตยของประชาชนเขาคิดประชาชนเนี่ยเป็นคนอีกชั้นหนึ่งพวกนี้จึงกลัวการเลือกตั้ง ไม่อยากเลือกตั้งแต่ฉันอยากเป็นใหญ่เอาละครับ ตุลาการมาอย่างนี้ เมืองไทยก็มาจากการเรียนจบกฎหมาย เข้าไปรับราชการ แล้วก็เป็นในระบบราชการก็เป็นผู้รักษาซึ่งเป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่ในสามอำนาจ อำนาจนี้สำคัญ เดี๋ยวนี้เรากำลังจะถูกปฏิวัติโดยตุลาการอย่างที่ท่านวิชิตพูดไว้แล้วปฏิวัติโดยปากกาหรือปฏิวัติโดยกฎหมาย นะครับ ในต่างประเทศครับในประเทศประชาธิปไตยที่ใดก็ตามเนี่ย ตุลาการนี่ต้องมีความสัมพันธ์กับประชาชนนะครับ ทำไมก็ต้องสัมพันธ์กับประชาชนจึงเรียกว่าประชาชนควบคุมเลยครับ ผมได้เน้นแล้วเมื่อกี้ว่าประชาธิปไตยตามหลักนั้นประชาธิปไตยและประชาชนต้องคุมได้ ถ้าประชาชนคุมไม่ได้เขาปกครองเราเราคุมเขาไม่ได้เรา ตอบสนองหรือว่าเขาไม่ได้ หรือเราสับเปลี่ยนเขาไม่ได้ไม่เรียกว่าประชาธิปไตยหรอกครับ ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าเลือกตั้งอย่างเดียวนะคือว่าใครเป็นผู้เลือกตั้ง ผมยกตัวอย่างอะไรบางอย่าง โรงพยาบาลแม่สอด พี่น้องประชาชนสมมตินะเป็นของสมมตินะ เขาบอกว่า ถ้าจะดีต้องเลือกตั้งสิ ถ้าเลือกตั้งในหมู่พวกหมอด้วยกันเนี่ยนะครับไม่เรียกประชาธิปไตยหรอกครับเป็นประชาธิปไตยของพวกหมอเขา ถ้าผู้ในการถ้าพวกหมอเขาเป็นคนขี้เกียจไปเปิดคลินิกมากๆเขาก็ต้องเลือกผู้ในการที่มาทำงานสาย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหลักประชาธิปไตยแล้วก็ต้องประชาชนเป็นคนเลือกหมอพวกนั้นที่เป็นผู้ในการครับ ในต่างประเทศนะครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมีผู้พนักงานมาเก็บขยะ คนเก็บขยะเนี่ยนะครับเงินเดือนแพง เขาให้เงินเดือนมากๆก็ต้องไปทำความสะอาดเขาทีนี้เขาจะเลือกอย่างไร เขาให้หมู่บ้านเป็นคนเลือกครับ เขาไปทำงานให้เขาทำงานไม่ดีชาวบ้านเขาจะปลดไปอย่างนี้เป็นหลักประชาธิปไตยธรรมดานั่นคืออำนาจของเราในหลักประชาธิปไตยครับเอาละครับเมื่อกี้เราพูดถึงอำนาจของ ตุลาการอำนาจผู้พิพากษา อำนาจตุลาการเนี่ยนอกจากยิ่งใหญ่ในเส้นทางการเป็นศาลแล้วยังมีอำนาจที่แฝงออกมาในองค์กรอิสระทั้งหลาย เช่น องค์กรของกกต.ซึ่งต้องอยู่ต่อไป7 ปี องค์กรของตุลาการรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ถึง9 ปี องค์กรศาลปกครอง องค์กรของตรวจปปช.ปราบปรามทุจริตที่ไม่ชอบองค์กรอิสระของผู้ตรวจการ นะครับ องค์กรเหล่านี้ ไม่ได้เป็นของประชาชนครับ ในกฎหมายจะเขียนเป็นของประชาชนกฎหมายแต่ว่าในบทเฉพาะการกบช.ตั้งมาพวกนี้ยังมีอำนาจอยู่เลยครับ จึงเกิดการต่อสู้ที่เราเพียงพล้ำตลอดเวลาอย่างที่ได้ยกตัวอย่างกันมามากแล้วอย่างเช่น รัฐธรรมนูญออกมา จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แก้ไขยังไม่ได้ในขณะนี้นะครับ ตุลาการรัฐธรรมนูญก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะมันผิดกฎหมาย ผมนี้จะมาล้มการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนี่ จะผิดกฎหมาย มาก้าวก่าย นิติบัญญัติแล้ว แล้วทำไมเรายอมอ่ะ